ใจนี่ มันมาอาศัยอยู่ ในร่างกาย ซึ่งเป็นของไม่เที่ยง ร่างกายนี่มันกระทบกระเทือนกับจิตนี่อยู่เสมอ ทำให้จิตนี่อ่อนแอ ถ้าเราไม่ฝึกจิตนี้ให้ตั้งอยู่เสมอแล้ว มันอ่อนแอไปตามร่างกาย นอกจากอ่อนแอไปตามร่างกายแล้วก็อ่อนแอไปตาม เรื่องภายนอก เมื่อมันไปยึดถือเอาเรื่องภายนอกแล้วมันก็วิตกวิจารไป ทำให้ใจไม่ตั้งมั่นลงได้ เมื่อใจไม่ตั้งมั่นแล้วก็เป็นทุกข์เท่านั้นเองแหละคนเราไม่มีอะไร คำว่าทำไมคนเราจึงเป็นทุกข์ เพราะใจไม่ตั้งมั่นตอบอย่างนี้นับว่าถูกต้อง เพราะว่าผู้ที่เป็นทุกข์ ผู้ที่รู้สึกว่าทุกข์ คือจิตดวงเดียว ร่างกายมันไม่ว่ามันเป็นทุกข์เป็นสุขอะไรเลย เพราะมันประกอบไปด้วยธาตุ สี่ดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมนี่ ไม่มีความรู้สึกอะไร ถ้าจิตนี้ถอนออกไปแล้ว มันก็เหมือนธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธรรมดานั่นเองเนี่ย ธาตุดินอย่างนี้ใครจะไปขุดไปเจาะอย่างไร ใครจะไปทำให้มัน เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรลงไปมันก็ไม่ว่าอะไร ธาตุน้ำหมู่นี้เหมือนกันใครจะไปตักมา อาบมาดื่มมา ปรุงอาหารมาทำอะไรต่ออะไร มันก็ไม่ว่าอะไร ธาตุไฟเหมือนกัน ใครจะเอาน้ำไป ดับมัน มันก็ไม่ว่าอะไร ใครจะเอาเชื้อไปใส่ ให้มันมันก็ลุกโพลงขึ้น เชื้อหมดแล้วมันก็ดับไป ธาตุลมหมู่นั้น มันก็มีหน้าที่พัดไปพัดมา อยู่ทั้งภายนอกภายใน ภายนอกมันก็พัดไปทั่ว คนเราถ้าไม่มีลมพัดไปพัดมานี่อยู่ไม่ได้โลกอันนี้นะ ลมภายนอกเหมือนกันเนี่ยถ้าลองลมหยุดลงไป ดูสิร้อนอบเอากันขึ้น อย่างนี้แหละ ภายในร่างกายคนเราก็เหมือนกันนะ ถ้าลมนี้วิ่งไม่สะดวกแล้วก็เป็นอันว่า อ่อนเพลียละเหี่ยใจ ลมติดขัดแล้วเป็นอันว่าไม่สบายเลย วิงเวียน หน้ามืดตาลาย ธาตุทั้งสี่เหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่เที่ยง มันไม่ได้ ทำหน้าที่ของมัน ตามปกติเรื่อยไป บางทีมันก็วิบัติลงไปโดยธรรมชาติ ไอ้ดวงจิตที่มาอาศัยอยู่ใน ธาตุอันไม่เที่ยงนี่แหละมันเป็นทุกข์ มันกระทบกระเทือน อยู่เสมอเสมอ มันมีความรู้สึก อยู่อย่างนั้น ดังนั้นพระศาสดาจึง ตรัสว่า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ มันก็ถูกต้องเลย เนื่องจากว่ามันทนอยู่ไม่ได้มันกระทบกระเทือนอยู่เรื่อยไป จิตนี้ถ้าไม่ฝึกให้ตั้งมั่น ไม่อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ไม่รู้เท่าธาตุทั้งสี่นี้ตามเป็นจริง ก็จึงเป็นทุกข์เดือดร้อน จะหนีจากรูปนี้ก็หนีไม่ได้ เพราะกรรมมันหน่วงเหนี่ยวไว้ บุญกรรมบาปกรรมที่ทำมาแต่ชาติก่อนนู่น มันมาหน่วงเหนี่ยวจิตนี้ ให้คล้องอยู่ในรูปในกายอันนี้ แม้ว่าจะได้ประสบความทุกข์ยากลำบากอย่างไร จิตนี้จะหนีไปอยู่ที่อื่นนู่น ไม่ต้องกลับมาหามันอีกอันนี้ก็ไม่ได้ แม้ว่าจะส่งจิตคิดไปฟากฟ้าแดนดินที่ไหน มันก็ไม่พ้นจากความเจ็บความแปรปรวน ของรูปกายอันนี้ มันยังมีความรู้สึกอยู่อย่างนั้นแหละ ดังนั้นแหละ พระศาสดาจึงตรัสว่า ปัญจุปาดานักขันธาดูค่า ความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นทุกข์ ทุกข์รวบยอด คือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี่แหละ อะไรอะไรมันก็ มารวมลงนี้เองนะ รวมลงระหว่างขันธ์ห้ากับดวงจิตเนี่ย แต่ทีนี้ตรงกันข้าม ถ้าจิตไม่ยึดขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนแล้ว ทุกข์มันก็ต้องดับไป หมายถึงทุกข์ดับไปจากดวงจิตนี้ จิตนี้ไม่กระวนกระวาย ไม่เดือดร้อน แต่ขันธ์ห้านี่มันก็ แปรผันไปตามธรรมชาติของมัน อยู่อย่างนั้น แม้ว่าจิตนี้จะรู้เท่าอย่างไร จะปล่อยวางอย่างไรก็ตาม แต่ขันธ์ห้านี่มันก็ไม่เที่ยงอยู่ตามธรรมดาของมัน มันก็เป็นทุกข์ทนได้ยากอยู่ตามเรื่องของมัน มันก็เป็นอนัตตา บังคับไม่ได้ ไม่มีใครจะมาบังคับขันธ์ห้านี่ให้เป็นไปตามใจหวังได้ ไม่มีเลย อันนี้มันเป็นกฎธรรมดา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ยัง ในเมื่อ จิตนี้ยังรุ่มหลงอยู่ ยังอาศัยขันธ์ห้า ทำกรรมดีบ้าง ทำกรรมชั่วบ้าง อยู่ตราบใดแล้ว กรรมดีกรรมชั่วมันก็จะต้อง น่วงเหนี่ยวดวงจิตเนี่ย ให้มาอาศัยขันธ์ห้านี้เกิดขึ้นมาอีก เกิดขึ้นมาแล้วก็มา สัมผัสกับขันธ์ห้านี่ บางทีเมื่อได้สัมผัส กับขันธ์ห้ามันเป็นปกติ ก็รู้สึกว่าเป็นสุขสบายไป บางทีก็ได้สัมผัสกับขันธ์ห้าเวลาวิบัติแปรปรวน จิตก็เป็นทุกข์ไป หวั่นไหวไป อยู่อย่างนี้เลยให้พากัน ค้นหาความทุกข์ให้มันเห็น เมื่อผู้ใดมาค้นพบเข้าไปอย่างนี้นะมันจะเบื่อหน่ายในขันธ์ห้านี่บัดนี้นะ ว่าโอ้ตนเองนี่มาอาศัยของไม่เที่ยงอยู่หนอ มาอาศัยขันธ์ห้าเป็นของไม่เที่ยงนี้อยู่ มันถึงได้ลำบากอย่างนี้แหละ จะอยู่เฉยๆก็อยู่ไม่ได้ ขันธ์ห้านี่มันแปรปรวนกระทบกระทั่ง อยู่เสมอ เดี๋ยวก็เป็นอย่างโน้นเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็ร้อนมากเดี๋ยวก็หนาวมาก เดี๋ยวก็เจ็บมาก ปวดมาก เดี๋ยวก็วินเวียนศีรษะ เดี๋ยวก็อ่อนเพลีย เดี๋ยวก็หิวหลับหิวนอน เดี๋ยวก็ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ สารพัดแหละ แต่มันจะแปรปรวนไป อันหมู่นี้ ถ้าบุคคลเป็นผู้หลงผู้เมา แล้วไม่พิจารณาอยู่เสมอๆแล้ว มัน ก็ไม่เบื่อไม่หน่าย ไม่เห็นทางเบื่อทางหน่าย เพราะไม่พิจารณามันนี่มันจะเบื่อยังไงแล้ว แม้มันทนทุกข์ทรมานอยู่ไหนก็ทนทุกข์อยู่อย่างนั้น แต่ใจหนึ่งก็ยังชอบกับมันอยู่ อย่างนี้แหละจิตใจคนเรานี่นะ ถ้าเมื่อไม่อบรมให้มันมีสติปัญญาขึ้นมาแล้ว ถึงมันจะไม่เที่ยงอะไรก็ยังชอบกับมันอยู่นั่นแหละ <coughs> ดูตั้งแต่ <coughs> เพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์กัน เช่นยกตัวอย่างในระหว่าง สามีกับภรรยา หรือว่าลูก <coughs> กับพ่อกับแม่ ญาติพี่น้องกับญาติพี่น้องอย่างนี้แหละ อันเมื่อบุคคลไม่รู้ธรรม ตามสภาพความเป็นจริงแล้ว เวลาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ล้มหายตายจากลงไป ย่อมมีความเศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้รำไรหากัน นี่ก็แสดงว่า ทั้งที่รู้อยู่ว่าร่างกายนี่มันไม่เที่ยงไม่ใช่ของเราหรอก มันก็ยังอะไรกันอยู่ มันก็ยังเกิดความเสียดายอะไรกันอยู่ ก็ถึงกับได้ ร้องไห้ร้องห่มน้ำตาไหล พรากออกมาอยู่นั่นน่ะ <coughs> นี่แหละความทุกข์ของ ดวงจิตเนี่ยมันมีอย่างนี้ พึงพากันสันนิษฐานดูให้ดี ทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้ รวมความลงแล้วเรียกว่ามันไม่รู้แจ้งตามเป็นจริง ทำไมมันจึงไม่รู้แจ้ง ไม่รู้แจ้งก็เพราะไม่ภาคเพียรพยายามเพ่งพินิจพิจารณา เข้ามาภายในนี่ ไม่มาเพ่งดูนามรูปอันเป็นปัจจุบันนี่ เมื่อไม่เพ่งดูแล้วก็อย่างว่านั่นแหละ มันก็ปล่อยจิตให้ส่งออกไปข้างนอกนู่น อันเมื่อมันเจ็บมันป่วยมันไม่ ปกติ ไม่ปรารถนาอยากจะมาสัมผัสกับ นามรูปอันนี้ก็ส่งจิต คิดออกไปข้างนอกนู่น คิดไปหาสิ่งที่ตนพออกพอใจอะไรต่ออะไร เรื่อยเปื่อยไปแหละ คิดว่ามันจะลืมทุกข์มันจะลืมเจ็บ อย่างนี้ ดังนั้นบุคคลถึงไม่ได้เบื่อทุกข์ ในขันธ์ทั้งห้าอันนี้แหละ <coughs> เมื่อรู้ว่าขันธ์ห้านี่มันจะแตกจะดับก็ยิ่งเศร้าโศกเสียใจใหญ่ อะไรมันไม่อยากตาย ไม่อยากพลัดพรากจากขันธ์ห้าอันนี้ ผู้ใดแสดงอาการเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ร่ำไร นั่นแหละแสดงว่ามันอะไรในขันธ์ห้านี้มากมายเหลือเกิน ไม่อยากตายจากโลกนี้ เพราะห่วงใยอะไรผู้มีลูกก็ห่วงลูกผู้มีเมียมีผัวก็ห่วงเมียห่วงผัว ผู้มีสมบัติเข้าของเงินทองอะไร ก็ห่วงเข้าของเงินทองเหล่านั้น ตกลงว่าผู้มีอันใดผู้ชอบใจสิ่งใด ก็ห่วงใยอยู่กับสิ่งนั้น ไม่อยากพลัดพรากจากไป นี่พรรณนาถึงความทุกข์ของดวงจิต ที่มันไม่รู้แจ้งมันไม่พิจารณา มัวเมาประมาท ถึงได้ประสบกับความทุกข์ ทนทรมาน เล่ร่อนพเนจรไปในสงสารนี่ หาที่เกิดใหม่ เมื่อละออกจากร่างอันนี้ไปแล้ว ก็ไปเที่ยวหาที่เกิดใหม่อีก เพราะมันอะไร เรื่องมันน่ะมันถึงได้ต้องไปหาที่เกิดใหม่ บัดนี้ท่านผู้เจริญวิปัสสนา มาภาวนาทำใจให้สงบลงไป แล้วมาเพ่งพิจารณาอยู่ ในภายในนี่ ไม่ต้องอะไรมากมายนะมาสงบจิตอยู่ภายในนี่ มันก็เห็นลักษณะอาการแห่งขันธ์ห้านี้ได้ชัดเจนเลย ขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงมันก็แสดงบทบาทให้รู้ให้เห็นทันทีเลย มันทนอยู่ไม่ได้ แปรผันวันไหวไปมาอย่างไรมันก็แปลให้เห็นอยู่ อย่างนั้นแหละ มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังมันก็แสดงให้เห็น ให้รู้ อยู่อย่างนั้น เมื่อผู้ใดมาเพ่งดูบ่อยๆเข้าไปอย่างนี้ มันจึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ น่าหน่าย เห็นไปว่าไม่ควรยึดควรถือจริงๆ เพราะถ้าขืนยึดถือไว้ก็เป็นทุกข์ ทนได้ยากลำบาก เป็นสิ่งที่ควรปล่อยวาง ตามสภาพ เพราะถึงจะส่งจิตหนีไปที่อื่นมันก็ไม่พ้น ในเมื่อกรรมวิบากยังมีอยู่ บุญกรรมบาปกรรมมันยังหน่วงเหนี่ยว มันยังไม่หมดอายุของมัน มันก็ต้องรักษากายกับจิตนี้ให้อยู่ด้วยกัน แม้ร่างกายนี้มันจะวิบัติอย่างไร เมื่อบุญเก่านั้นยังไม่หมดมันก็ยังหนีจาก รูปกายอันนี้ไม่ได้ มันต้องให้ทนทุกข์ทรมานไปอย่างนั้นแหละ บางคนน่ะมีกรรมมีเวร บางสิ่งบางอย่าง มันมาสนองเอาเวลาจวนจะตายนี่ มันไม่ให้ตายง่ายๆมันให้ทนทุกข์ทรมานร้องครวญครางอยู่อย่างนั้นแหละ ดิ้นรนกระเสือกกระสนไปมา หน่อยหนึ่งมันก็ให้สงบลง พอหายใจได้สะดวกมาหน่อยหนึ่ง เอาไปแล้วหน่อยหนึ่งมันเอาขึ้น ดิ้นรนไปมาจวนเจียนจะตายมันก็ไม่ตาย <coughs> มันก็ฟื้นคืนมา อยู่อย่างนั้นแหละ เห็นเท่าที่ได้ทราบมาแต่ก่อนนู่น พวกเป็นพรานปืนนะ ไปเที่ยวล่าเนื้อยิงสัตว์อยู่ในป่า เป็นอาชีพ เวลา เจ็บหนักลง จวนจะตาย กรรมนั่นมาสนอง บันดาลให้ร้องเหมือนกับเสียงหมูถูกปืนนั่นแหละ ร้องไปมาอยู่อย่างนั้น หรือว่าบางทีก็ร้องเหมือนอย่างเสียงกวางมันถูกปืน นั่นเอง มันจะตายก็ไม่ตาย เอามันจะตายเข้าจริงๆมันก็ฟื้นคืน มาทนทุกข์ทรมานร้องเหมือนอย่างสัตว์ถูกปืน ใกล้จะตาย อยู่อย่างนั้น ลูกหลานไปคิดกันได้ เอ๊ะ ถ้าผู้เฒ่าจะไม่ได้ยินเสียงปืนมั่ง <coughs> คิดกันได้ จึงเอา <coughs> จึงยัด <coughs> จึงได้ยัดปืนนั่น แต่ก่อนใช้ปืนแก๊ป ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้านู่น เสียงดังต่ำทางนี้ก็ ผู้นั้นก็ หายใจสั้นเข้าสั้นเข้าน้อยก็หมดไป ถึงขนาดนั้นแหละเรื่อง กรรมเรื่องผลของกรรม มันทรมานสัตว์โลกทั้งหลายผู้กระทำกรรมชั่วใส่ตัวเอง ให้ได้รับทุกข์ทนทรมานเมื่อเวลายังมีชีวิตอยู่ก็ดี เวลาจวนจะล้มจะตาย ยิ่งแสดงบทบาท ออกมาให้เห็น ดังนั้นเมื่อตายลงไป บาปกรรมนั้นมันก็รองรับเอาไปเลยฉุดคล้าเอาไป สู่นรกอบายภูมินู่น อันนี้แหละบุคคลผู้ที่มารู้แจ้งในคำสอน ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วท่านจึงได้เว้นจากการเบียดเบียน เพราะโดยมาพิจารณาเห็น วิบากกรรมมันตามสนองขันธ์ห้านี้เองเนี่ย ถ้าไม่ตัวเองไม่เป็น เมื่อเห็นคนอื่นเป็นอย่างว่านั้นได้รับผลแห่งวิบากกรรมมันชั่วร้ายอย่างนั้นก็เอามา เป็นคติสอนใจ ไม่ให้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนต่างๆแม้ว่าใครจะมายั่วยวนชวน ให้ทะเลาะวิวาททุบตีกันก็ไม่เอา หาทางหลีกเลี่ยง เพราะว่ากลัวกรรมเวรนะมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ทั้งในโลกนี้โลกหน้าต่อไป อันบุคคลจะไปสวรรค์ไปพระนิพพานไม่ได้ มันก็คากรรมคาเวรเหล่านี้แหละ เพราะว่าตนเป็นผู้ละอำนาจรู้อำนาจแห่งความโลภความโกรธความหลง แล้วก็ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนะ กรรมนั้นแหละมันหน่วงเหนี่ยวให้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้ แต่คนเราไม่ได้ทำแต่กรรมชั่วอย่างเดียววะนี่ กรรมดีก็ทำ แล้วกรรมดีนั้นมันก็ตกแต่งให้เกิดมาเป็นรูปเป็นนามนี่มา ถึงวาระกรรมชั่วให้ผล กรรมชั่วมันก็มาบีบคั้น ขันธ์ห้านี่ให้วิบัติแปรปรวนไป ในเมื่อกรรมดียังมีอยู่ มันก็ไม่ตายก่อน กรรมชั่วมันก็ให้ผลทนทุกข์ทรมานไป หมดเขตของกรรมชั่วนั่นแล้ว บัดนี้กรรมดีมันให้ผลสืบต่อ ถ้าเป็นโรคเป็นภัยโรคภัยก็หายไป ตอนนี้ร่างกายก็กระปี้กระเป๋าขึ้นมา เมื่อหายโรคหายภัยแล้วก็ ลืมตัวแล้วบัดนี้นะ เพลิดเพลินมัวเมา เหมือนเดิมนั่นเนี่ยคล้ายๆกับว่าตนไม่มีอะไร นึกว่าไม่มีอะไรไม่มี กรรมชั่วเวรชั่วอะไรมาตามสนองเลย นึกว่าเป็นไปตามธรรมดาของมัน นี่ความหลงความเมาของคนเรานะ เหมือนอย่างคนบางคนที่เล่ากันมานะ เอาแต่งงานกันแล้วบัดนี้ก็ อยู่มาก็มีท้อง เวลาจวนจะคลอดมาเนี่ยมันคลอดยากเหลือเกิน หมอตำแยมาช่วยประคับประคองยังไงยังไงมันก็ไม่คลอด เจ็บปวดรวดเล่าทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นแหละ สาปแช่งสามี ปฏิญญาณตนไม่เอาแล้ววันนี้ไม่เอาแล้ว อย่างนี้ ครั้นเมื่อคลอดลูกออกมาได้แล้ว เลี้ยงลูกให้ เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาแล้ว อ้าวหน่อยหนึ่งผัด ตั้งท้องขึ้นมาอีกคนหนึ่งแล้ว ก็อย่างนี้แหละ เรื่องของกิเลสตัณหา มันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่อง เรื่องของความหลง ความไม่รู้แจ้ง จิตใจของคนเรานี่จึงต้องกลับกรอกไปมาอยู่อย่างนั้น เบื่อหน่ายแล้วพอกลับมาชอบใจอีก เอาขั้นชอบใจไปหน่อยหนึ่ง พอเกิดเบื่อหน่ายขึ้นมา แน่นอนพอกลับชอบใจขึ้นมาอีก พลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้พึ่งพากันสันนิษฐานดูจิตใจตัวเองทุกคน ว่ามันเป็นอย่างไรอ่ะ มันเป็นอย่างว่านี้บ้างไหม นั่นเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้นี่ นั่นแหละ มันก็จะตกอยู่ในห้วงแห่งกองทุกข์ ดังนั้น ก็จงมาเจริญวิปัสสนากันอันนี้ อบรมจิตนี้ให้มันสงบตั้งมั่นลงไปแล้วก็มาพิจารณา เพ่งอยู่ภายในนี่ เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก เอาสติเข้าไปประคองจิตให้ ตั้งอยู่ภายในเนี่ย แล้วขันธ์ห้านี่มันแปรปรวนยังไงจิตนี่รู้เห็นไปทุกระยะทุก เวลานาทีวินาทีเลย กิเลสอย่างไรมีนี่มันก็จะส่อออกมาให้เห็น ลักษณะอาการของกิเลส แล้วปัญญามันจะรู้ ชัดตามเป็นจริงเลย ว่า เมื่อจิตไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วมันก็จะเห็นไปเป็นเพียงว่าสังขารเท่านั้นแหละ คือสภาพที่ถูกปรุงแต่ง ให้เกิดขึ้นมีขึ้น เมื่อหมดเหตุปัจจัยไปแล้วมันก็แตกดับไปเท่านั้น ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอยู่ในนี้เลย เมื่อปัญญามัน บังเกิดขึ้น เมื่อใจนี่นะ มันเกิดรู้ แจ้งขึ้นมาอย่างนี้นะ มันจะไม่เห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลแล้วบัดนี้ มันจะเห็นเป็นแต่เพียงสภาวธาตุสภาวธรรม เห็นเป็นแต่สังขารคือสภาพที่ถูกปรุงแต่ง ให้เกิดขึ้นมีขึ้นด้วยอำนาจเหตุปัจจัยดังกล่าวมาแล้วนั่นน่ะ เมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยเหล่านั้นแล้วมันก็แตกดับทำลายไปเท่านั้นรูปนามอันนี้ ไม่มีอะไร ไม่มีใครเสวยทุกข์ไม่มีใครเสวยสุขอะไร เมื่อถึงขั้นสุดท้ายมาแล้วนะ อย่างนี้แหละแต่ถ้าหากว่าจิตนี้ไม่รู้แจ้งนะ มันก็มีนั่นแหละสัตว์มีบุคคลมีผู้เสวยสุขเสวยทุกข์ ดิ้นรนไปในสงสารอยู่งั้นเนี่ย นี่เพราะฉะนั้น ก็พึ่งพากันตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรมคือความไม่ประมาท ถ้าบุคคลผู้ประมาทแล้วจะต้องได้ ทนทุกข์ทรมานไปในสงสารนี่นานไม่รู้จักจบจักสิ้น ไปสวรรค์ก็ไปไม่ได้ไปพระนิพพานก็ไม่ได้ ควรพากันตื่นตัว ตามที่แสดงให้ฟังมา นี่นับว่าเป็น อุบายฝึกฝนอบรมจิตใจให้เห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร เพื่อจะได้ละอุปทานในขันธ์ห้า ดังแสดงมา